วันนี้เวลา 15:14 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์พิมานทิพย์ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและทรงเปิดงานการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ในการนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการสิริศิลปินและนิทรรศการธรรมชาติเป็นใหญ่ในโลกศิลปะมีอิสรภาพในตัวเอง Nature reigns supreme in the world Art has freedom in itself ซึ่งเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนิพนธ์ศิลปะร่วมสมัยคือชุดผีเสื้อและชุดเสือโดยเฉพาะเสือมีการนำเสนอเรื่องราวในอิริยาบถต่างๆสื่อความหมายถึงพ่อผู้ทรงปกครองเหนือราชอาณาจักรอันหมายถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรราชาผู้ปกครองแผ่นดินด้วยพระเมตตาและทรงมีความห่วงใยทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ตลอดเวลานอกจากนี้มีผลงานชิ้นสำคัญของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงคัดเลือกมาจัดแสดงเพิ่มเติมจำนวน 3 ผลงานได้แก่ภาพเสือร้องไห้ภาพจิตรกรรมสีน้ำบนกระดาษผลงานสีน้ำมันบนผ้าใบไม่มีชื่อซึ่งเป็นภาพผีเสื้อกระพือปีกอวดลวดลายและสีสันสวยงามที่บางชิ้นมีการดัดแปลงเป็นรูปแบบสื่ออื่นๆทั้งประติมากรรมศิลปะจัดวางหรืองานออกแบบเครื่องประดับและผลงานประติมากรรมผีเสื้อ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถวายสดุดีพระเกียรติคุณองค์สิริศิลปิน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ของพระราชวงศ์ไทยที่ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยพระองค์เองซึ่งทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเรียนรู้ฝึกฝนและลงมือปฏิบัติด้วยพระองค์เองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะทรงเป็นที่รู้จักและทรงได้รับการยกย่องจากประชาคมโลกในฐานะนักวิทยาศาสตร์สตรีที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยและนานาชาติแล้วยังทรงมีพระปรีชาสามารถสนพระทัยในงานศิลปะเป็นอย่างยิ่งโดยทรงได้รับการด้านศิลปะและการดนตรีจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ด้วยพระปรีชาสามารถทรงได้รับการทูลเกล้าถวายพระสมัญญาสิริศิลปินจากรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินและพระราชทานดอกไม้แสดงความยินดีแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการแสดงกูเจิงของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนอกเหนือจากทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านวิทยาศาสตร์แล้วยังทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการทรงเครื่องดนตรีได้อย่างไพเราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอัจฉริยภาพการทรงดนตรีด้วยเครื่องดนตรีกูเจิงหรือพิณจีนซึ่งเป็นเครื่องดนตรีโบราณของจีนที่มีอายุกว่า 2,000 ปีทรงเล่นได้อย่างไพเราะและพลิ้วไหวอ่อนช้อยงดงาม นอกจากนี้ทรงตระหนักว่าศิลปะวัฒนธรรมและการดนตรีนั้นสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จึงมีพระดำริให้จัดการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสองแผ่นดินหรือ Two Land One Heart Concert ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2544 เป็นมิติใหม่ของการกระชับสัมพันธไมตรีแน่นแฟ้นและยั่งยืนระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ในการส่งเสริมการศึกษาพัฒนาวิทยาศาสตร์และการแพทย์สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป นับแต่นั้นเป็นต้นมาทรงจัดการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสองแผ่นดินเรื่อยมาซึ่งการแสดงครั้งล่าสุดนี้มีขึ้นในปี 2556 เป็นครั้งที่ 6 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งรัฐบาลจีนได้ให้การสนับสนุนยกย่องชื่นชมและยินดีถวายความร่วมมือจัดส่งคณะดนตรีและนาฏศิลป์จำนวนมากมาร่วมแสดงตลอดจนรับเป็นเจ้าภาพจัดงานสลับกับประเทศไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการธรรมชาติเป็นใหญ่ในโลกศิลปะมีอิสรภาพในตัวเอง Nature reigns supreme in the world Art has freedom in itself ศิลปินทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะแสดงบริเวณชั้น 2 และ 3 โดยอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติเป็นภัณฑารักษ์ประกอบด้วยผลงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวน1ผลงานได้แก่จิตรกรรมกึ่งนามธรรมไม่ปรากฏชื่อเป็นผลงานฝีพระหัตถ์ที่สะท้อนเห็นถึงความสนพระราชฤทัยในงานดนตรี ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดงาน Thailand Biennale โคราช 2021 และชมรมนิทรรศการภาพรวมของโครงการการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ในการนี้ทรงลงพระนามาภิไธยและทรงลงพระนามในภาพงานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติสำหรับงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 เป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยร่วมกับจังหวัดนครราชสีมากำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ที่จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ภายใต้แนวคิดเซิ้งศิลป์ถิ่นย่าโม มุ่งเน้นที่ผลงานอันเกิดจากแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ผสานแนวคิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นขนบประเพณีและวิถีวัฒนธรรมของชุมชนในรูปแบบของศิลปะจัดวางเฉพาะที่นำไปสู่การฟื้นฟูส่งเสริมและสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นและทุกภาคส่วนซึ่งในปีนี้มีศิลปินชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าร่วมโครงการจำนวน 53 คนจาก 25 ประเทศ นอกจากนี้มีการแสดงริ้วขบวนพาเหรด 7 ริ้วขบวนนำโดยวงดุริยางค์จากโรงเรียนสุรนารีวิทยาอาทิเอกองค์อัครศิลปินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรริ้วขบวนสิริศิลปินพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ศิลปินของแผ่นดินริ้วขบวนปรากฏการณ์ถิ่นศิลป์ปีเบียนนาเล่มหานครแห่งอีสานเป็นต้นสำหรับพื้นที่การจัดแสดงผลงานแบ่งออกเป็น 3 อำเภอได้แก่เขตอำเภอเมืองบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโมสวนสาธารณะบุงตะลัวสวนสัตว์นครราชสีมาร่วมเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจโดยเยี่ยมชมงานแสดงศิลปกรรมนานาชาติได้ทุกวันจนถึง 31 มีนาคม 2565 ข้อมูลเพิ่มเติม Facebook Fanpage Thailand Biennale โคราช 2021